บุ้ยครับพี่น้องครับ ไก่ทองคำ89ครับพี่น้องครับครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮามาเยี่ยมยามถามข่าว พี่น้องป้องปายนะครับ เกษตรกรชาวนาปังของเฮาครับ พิกัดนี่อยู่บ้านโนนตาล ตำบลมะคาอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ เอาครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจ้าของนางามเพิ่นครับผมสวัสดีครับไอ้แหนครับผมสวัสดีครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่ เราปลูกผักกระแยงด้วยนี่ ป้าที่โทเจ้าว่านตั้งแต่เมื่อใดนี่ครับผม
วันที่20ธันวาครับ
ประมาณวันที่20ธันวา
ครับออกดีเต็มทุกเม็ดเลย
ออกดีทุกเม็ดเลย
ครับ
งอกดีวันเถาะสรุปแล้วงอกดีเนาะ
มาทุกเม็ด
ทุกเม็ดเลยเตี่ย
แม่น
<laughs> มาบ่คักแต่
มาทุกเม็ดเลยบ่เคยเห็นจักเที่ย
เออบัดนี้ใส่น้ำนี่ใส่น้ำแบบใดนี่
ใส่บาดาลครับ
ใส่บาดาลใส่บาดาลเจ้า
นั่นครับบาดาล
โอ้ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่นี่ครับ นี่ บาดาลเด้อครับ พี่น้องครับนี่
บาดาล
บัดนี้เขาเจ้ามีหลายสายพันธุ์เจ้าคือเลือกเอาไก่ทองคำ89
เห็นว่ามันได้หลายไร่ไร่หนึงมันได้ตันกว่านี่ล่ะได้ลองเบิ่ง
อืม
มันสิเป็นความลือบ่
เขาซาวา
แม่นครับแม่น
เขาซาวามันต่อ
เขาซาวาได้ลองเบิ่ง
ไอ้แหนพามาเบิ่งน้ำบาดาลติ
ครับบาดาล
โอ้นี่น้ำบาดาลครับ พี่น้องครับ สำหรับน้ำบาดาลในการที่เพิ่นเฮ็ด ใส่สำหรับเฮ็ดนาปังเนาะ
ครับ
ป้าดท่อบักเย่เลยตัวใดเนี่ยสรุปแล้วไอ้แหนกำลังสื่อสารว่า ระหว่างใด
ครับ
กับน้ำมันของกล้วยเล็กนี่อันใดประหยัดกว่ากัน
แม่น แม่น
บุ้ยครับพี่น้องครับ ไก่ทองคำ89ครับพี่น้องครับนี่ ป้าติโทเป็นตาสอนให้ครับ เอาก่อนอื่นทักทายกันก่อนครับ สวัสดีครับให้พี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้ครับ แฮปปี้การเกษตรชาแนลครับ โดยมีกับผมหนุ่มขวัญชัย หัวใจเกษตรครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทั้งด้านการเกษตร มาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมื้อครับแต่ละมื้อก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสาร ทางด้านการเกษตรนะครับ มาฝากตอนพี่น้องปองปายเป็นประจำนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮามาเยี่ยมยามถามข่าว พี่น้องป้องปายนะครับ เกษตรกรชาวนาปังของเฮาครับ พิกัดนี่อยู่บ้านโนนตาล ตำบลมะคาอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ แล้วก็ช่วงเดือนก่อนที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้มาส่งข้าวปลูก เพิ่นนอนะครับ ส่วนรายละเอียดของการที่เพิ่นหว่านมื้อใด ตอนนี้อายุเท่าใดแล้ว เพิ่นหว่านปุ๋ยไป แล้วก็ว่านมือใดแล้วก็เพิ่นใส่สูตรใดนะเอาครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจ้าของนางามเพิ่นครับผมสวัสดีครับไอ้แหนครับผมสวัสดีครับโอ้ยครับ มาส่งเขาไอ้แหนนะครับตั้งแต่ปีกายนะครับเนาะเดือนกว่าๆที่ผ่านมานะครับ ผลปรากฏว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับพ่อพี่น้องครับนี่หน้าเพิ่นเนาะ แล้วนอกจากนั้นนี่ครับพี่น้องครับนี่อยากให้เบิ้งผักมีซีใบนะครับนี่ ที่เพิ่นปลูกอยู่นี่เนาะนี่เนาะครับนี่ปาดเป็นตะสอนให้ อันนี้สาหน่อยเจ้าเนาะนี่เนาะครับเนาะ โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่เราปลูกผักกระแยงด้วยนี่ ป้าที่โทเราปลูกผักกระแยงนะครับข้างนาปังแล้วเนาะ เอาบันนี้สอบถามไอ้แหนครับเกี่ยวกับเรื่องของการเฮ็ดนาปังเนาะ
ครับ
ไก่ทองคำ89นะครับเจ้าว่านตั้งแต่เมื่อใดนี่ครับผม
วันที่20ธันวาครับ
ประมาณวันที่20ธันวา
ครับ
วันที่20ธันวาคม2563ปีกายที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
สำหรับตอนนี้มื้อนี้นี่ก็วันที่เท่าไหร่ฮะ
วัน13
ประมาณ สำหรับมื้อนี้วันที่13เนาะเอาก่อนอื่นอยากสิ สอบถามไอ้แหนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ตอนที่เจ้ามาตอนที่เจ้าแซ่เขานี่เป็นยังไงมันออกดีมันงอกดีปานใดสำหรับไก่ทองคำเฮา
ออกดีเต็มทุกเม็ดเลย
ออกดีทุกเม็ดเลย
ครับ
งอกดีวันเถาะสรุปแล้วงอกดีเนาะ
ครับมัดทุกเม็ดเลย มาทุกเม็ดพุ่นน่ะ
ทุกเม็ดเลยเตี่ย
แม่น
<laughs> มาบ่คักแต่
มาทุกเม็ดเลยบ่เคยเห็นจักเที่ย
เอาบานี้ก็เลยสอบถามไอ้แหนนะครับว่าในพื้นที่นี่ให้ของเจ้านี่ ทั้งเบิดนี่จักไรเนาะนี่เนาะ ประมาณ
4 ไร่ครับให้นี่
4 ไร่เป็นไร่เดียวเลยเตี่ย
แม่นครับ
โอ้ครับพ่อพี่น้องครับเฮ็ดหน้าเฮ็ดเป็นไร่เดียวเลย เป็นนาปังเป็นนาตีนบ้านนี่เฮียนเพิ่นเด้ครับพ่อพี่น้องครับนี่อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
ครับ
เป็นตีนบ้านเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้ใส่น้ำนี่ใส่น้ำแบบใดนี่
ใส่บาดาลครับ
ใส่บาดาลใส่บาดาลเจ้า
นั่นครับบาดาลที่ต้นนี้
โอ้ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่นี่ครับนี่
ระบบ
บาดาลเด้อครับพี่น้องครับนี่
บาดาลจอ
เอาผมนึกว่าเจ้าใส่น้ำจากซี่จากหยังต่าง
บ่ครับบ่ได้เฮ็ดมาได้เลย2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้ว
แม่นครับ
ใส่น้ำบาดาลวันเถาะในพื้นที่เท่าใดที่เจ้าใส่น้ำบาดาลอยู่นี่ นอกจากไก่ทองคำเฮาอยู่นี่แล้ว
9 ไร่ครับ 9 ไร่ครับแม่นหมดเลย
ทั้งพุ่นก็มีอีกนะครับ
แม่นเอาเหนียวกข22ครับ
กข22ครับพี่น้องครับเราทั้งนี้เด
อันนี้เขาเป็นแม่โจ้ครับหน้าค่าครับ
แม่โจ้
แม่น
เครื่องหนึงกับหน้าไข่เครื่องหนึง
แม่นครับ
โอ้ครับพี่น้องครับ
เฮ็ด พันนั่นครับเอาแนวมัน
โอ้เอาแนวมันเนาะ
แม่นครับ
เจ้าได้แนวมาใส่
ไปหาซื้อแล้วครับน้ำร้านเขา
สำหรับไอ้แหนเราเป็นคนแปลกๆเด้เราก็หาพันธุ์แปลกๆมานะครับ ในการสิเพาะเอาพันธุ์เนาะ
แม่นครับ
ทั้งเบิดเก้าไร่นี่น้ำเพียงพอวอ
พ่อครับพ่อ
อืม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 
4 ไร่นี่สูบประมาณ2 มื้อ
อืมอืม
2 มื้อ 2 คืน
โอ้ครับครับ
ว่าผมใส่เทิงใดเทิงขั้วเหล็กซอยกัน
หมายถึงว่าใส่แบบไหน
ย่ำขึ้นใส่ใดย่ำเว้นใส่ขั้วเหล็กนะครับ
ในการปั่นนี่
แม่นครับ
อ๋อนี่ครับพี่น้องครับ
พอย่ำขึ้นเพิ่นนอนเพิ่นอยากไล่เขาก็ใส่ใด
โอ้ใส่ใดใส่ไฟฟ้าเอา
ครับแม่น
ยามกลางเว้นนี่ใส่ขั้วเหล็กเอา
ขั้วเหล็ก แม่นครับ
อ้าวก็เป็นอีกเทคนิควิธีการหนึ่งนะครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวช่วงท้ายสุดคลิปเขาจะย่างไปเบิ่งจักหน่อยนะครับพี่น้องครับว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดนะครับ
ว่ามัน ครับ
สำหรับนาปรังใส่น้ำบาดาลนะครับเนาะเอาวันนี้ไอ้แหนผมสอบถามว่าช่วงหน้าปีที่ผ่านมาเจ้าใส่สายพันธุ์ใดนี่สำหรับหน้าอยู่นี่เก่าไร
ก็ไล่ตัวนี้เพิ่นใส่ ข้าวมะลิ05ครับนี่ตัวนี้
มะลิ105 เนาะ
ตัวนั้นใส่ข้าวเหนียวใส่ ข้าว เหนียว ต้นเตี้ย
โอ้เหนียวอีเตี้ย
แม่นครับเหนียวอีเตี้ย
โอ้เหนียวอีเตี้ยเนาะผลเป็นจังไดแน่
ครับ ได้ดีอยู่ครับ
เออ
นี่ได้เขาลอยก็ทุง
เออเออโอ้ครับ
หน้าหาไรได้ลอยก็ทุงอยู่
เออเออ
150ถุงอยู่หรอก
โอ้เอาบัดนี้105หน้าปีกายนี่
ได้
ทั้งเบิดอยู่นี่จักไรก็จะว่า4ไร่เนาะได้เท่าใด
มัน2 ตันกว่า
2 ตันกว่าเนาะ
ครับมันนั่น
เอากะ
มันกรอบเนาะ
มันมีปัญหาอุปสรรคหยังแน่
รถเกี่ยวมาให้ห้องง่ายแล้วมันกรอบ
โอ้มันกรอบโอ้ช่วงนั้นเนาะช่วงเขาใหญ่เนาะ
หลาย แม่ ครับ แม่น
มันก็
ถารถยาก
ยากน้ำนี่ละมันยากน้ำรถเกี่ยวนี่ละ
ถา แม่นครับแม่น
หน้าปังปีไก่เจ้าใส่หยังนี่มอง 4 ไร่นี่
ใส่เขา เหนียวครับ
ใส่ข้าวเหนียว
แม่น
ใส่ข้าวเหนียว
3 ตันกว่าอยู่
ใส่ข้าวเหนียวนี่เหนียวพันธุ์ใด
เหนียวขออยู่สองกันครับ
กข22เอาแสดงว่าที่ผ่านมาเจ้าใส่กข22ตลอดเลย
แม่นครับ
เป็นไงเนี่ย4 ไร่นี่ได้เท่าใด
ได้โค3 ตันอยู่
3 ตันกว่าอยู่
แม่นครับ
กับพ่อฟังอยู่ได้เนาะ
แม่นครับ
บัดนี้หน้าปังในพื้นที่นี่เจ้าใส่กข22ใส่ข้าวเหนียวมาตลอดบัดนี้เจ้าคือเปลี่ยนมาเป็นไก่ทองคำ89
น้องให้น้องเฮ็ดมันนี่ผู้หน้าผู้ย่ายนี่เรียกว่าเฮ็ดข้าวเจ้าซะเพราะว่าเราเฮ็ดข้าวเจ้ามาแต่ใดแล้ว
อืม
อย่ามันแจม
อืมอืมอืม
เลยให้เราเฮ็ดข้าวเจ้าเลยบัด
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ค ว้างนั้นผมได้เฮ็ดข้าวเหนียวตลอดเลยบ่ได้ข้าวมาแจม
อ๋อเฮ็ดเป็นคลอง
แม่นครับ
เอ้าคือได้การตัวล่ะเอาพ่อพี่น้องครับนี่
มันจังบ่ แข็ง
คลองทั้งนี้ครับนี่ข้างทั้งถนนหนทางเพิ่นไปทั้งนั้นนี่คือ ข้าวเหนียว
ครับ
คลองทั้งนี้เอาข้าวเจ้า
แม่น
มันจังสิบ่ปนกันมันจังสิบ่ดีด
ปนกัน แม่นครับ
มันจังบ่มีปัญหาเรื่องข้าวปนข้าวดีดเนาะ
แม่นครับแม่น
บัดนี้ข้าวเจ้ามีหลายสายพันธุ์เจ้าคือเลือกเอาไก่ทองคำ89
เห็นว่ามันได้หลายไร่นึงมันได้ตันกว่านี่ล่ะได้ลองเบิ่ง
อืมเขาซาวา
มันสิเป็นความลือบ่ แม่นครับแม่น
เขาซาวามันต่อ
แม่นเขาซาว่าได้ลองเบิ่ง
<laughs> เอา เออ
ลองเบิ่งทุกแนวแหละ
เออลองเบิ่งสุอย่างสุแนวปกติไอ้แหนเราก็คนมักล่องอยู่แล้วเนาะเออเออ
แม่น ลองผมลองอยู่แล้วยัง
เออ บัดนี้จากการที่ผ่านมา3 สัปดาห์นี่ก็ถือว่าไข้แน่แล้ววันเถาะ
แม่นครับแม่นบ่ทันได้สามจักต้นเลย
อืม วันสามจักต้นเลยโอ
แม่นครับ
้
ปล่อยเลย
เออเอาบัดนี้ตอนนี้เจ้าใส่ปุ๋ยไปบัดนี้ตอนนี้
ใส่ปุ๋ยแล้วครับนี่ได้ ได้3 มื้อนี่แหละครับเนี่ย
โอ้ได้มือที่3นี่
แม่น3 มื้อ
ช่วงใส่นี่มันก็หนาวเนี่ยจักหน่อยตัว
หนาว
พี่น้องนะครับเนาะ ปาดขนาดหนาว ไก่ทองคำ89ยืนเที่ยงทีรี่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้บวกกับน้ำแล้วดีแน่เนาะครับพี่น้องครับนี่แล้วก็หน้าเจ้าก็เสมอดีดีเด้ไอ้เนี่ย ได้การเลยบ่มีมอง ลุบบ่มีมองเวิงมองวางมันต่อ ใส่ปุ๋ยสูตรใดไอ้เนี่ย
16.0
สิ ใส่ยูเรีย4600
แม่นครับแม่น
สูตรเดียวเลย
ครับ
อ้อยติ
ครับอ้อยให้ก่อน
อ้อยซะก่อน
แม่น
<laughs> เจ้าสิใส่จักเทียบัดนี้สำหรับปุ๋ยเจ้า
ใส่ 2 เทีย
ใส่2เทีย
ครับ
ที่แรกนี่ใส่บักยูเรียอ้อยเลย
ครับรอบสองก็อยู่เรื่องคือเก่าครับปุ๋ยสูตรที่หา
ซึ่งปกตินี่คนภาคอีสานบ้านเฮานี่ส่วนมากนี่ครั้งที่หนึ่งนี่ หนักแม่นยูเรียเลยวันเถาะ
แม่นครับ
โดยเฉพาะยิ่งบอกว่าอ้อยอ้อย
อ้อยมัน
เอายูเรียมาอ้อยวันเถาะ
ครับ
บ่อ้อยละเอาหลายเติบวันเถาะ
แม่น
<laughs> 4 ไร่เจ้าใส่จักถุง
ผมว่าจะเหมือนจะ กาจะ3 ถุงนี่แหละ
3 ถุงวันเถาะอ้าวนะครับอยู่นี่เบิด3
ครับ
ถุงแล้วเนาะ
ครับ
บัดนี้ครั้งที่2เจ้าสิใส่ตอนไหนบัดนี้
ประมาณเดือนอีกเดือนครบเดือนพอดีแล้วครับต้องใส่
ครบเดือนยังไงใส่นะครับ ในความคิดเจ้าใส่สูตรใด
สูตรยูเรียกับสูตรที่หาผสมกันบัดนี้
โอ้ผสมกันเนาะ
ครับ
ในอัตราส่วนต่างๆจังไหนเนี่ย
1/2ครับ
1/2ยูเรีย 1บัก 15 15บักสูตรเสมอนี่ 2นั่น
แม่นครับ ส่วนมาก ครับ2ครับ เป็น3 ถุงพอดี
ครับนั่นเป็นความคิดความอ่านของไอ้แหนเพิ่นเนาะ เอาครับพี่น้องป้องปายครับมื้อนี้ก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับสำหรับไอ้แหนนะครับสำหรับ ไก่ทองคำ89นะครับเป็นสัปดาห์ที่3แล้วก็หว่านปุ๋ย อ้อยด้วยยูเรียเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้3มื้อเด้แหน
ครับครับ
ครับส่วนความคืบหน้าสิเป็นยังไงนะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็สิได้มายามไอ้แหนอีกเด้บัดนี้ ในช่วงเวลาต่างๆเนาะก็สิได้มายามกันอีกนะครับเอาบัดนี้พาไปเบิ่งแหน่สำหรับน้ำบาดาลของเจ้าเนาะเป็นยังไงเนี่ยครับเอาไปเลยครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับ ไอ้แหนพามาเบิ่งน้ำบาดาลเต
ครับน้ำบาดาล
โอ้นี่น้ำบาดาลครับพี่น้องครับ สำหรับน้ำบาดาลในการที่เพิ่นเฮ็ด ใส่สำหรับเฮ็ดนาปังเนาะ
ครับ
ป้าดท่อบักเย่เลยตัวไหนเนี่ย
ท่อ4 นิ้วครับ
ท่อ4 นิ้วนะครับใส่ละมันลงดินหม่องใด
ลงเจาะมันเป็นเจาะ5 นิ้วครับเนี่ยเจาะ5
โอ
นิ้วแต่ว่า
้เจาะ5 นิ้วแล้วก็
พัก 4 นิ้ว
พักขึ้นมา4 นิ้วเนาะ
ออก แม่นครับออก4นิ้ว
ลดลงมา4 นิ้ว
แม่นครับ
บัดนี้ออกมา4 นิ้ว
ครับออก4 นิ้วคือกัน
หลังจากนั้นเป็นไดต่อบัดนี้
ออกลงมาเขามาใส่ใดตัวนี้ครับนี่
ใส่ไดตัวนี้โอ้นี่ไดบักเงเลยพี่น้องครับนี่
แม่น ยามเมื่อคืนผมสิใส่ใด ยามเว็นสิใส่ขั้วเหล็ก
ยามมาคืนใส่ใดยามกลางเว้นใส่ข้วยเหล็กเอาคือเฮ็ดจังซั่น
แม่น ครับ
ไอ้เนี่ย
มัน หน้ามันคนเฮียนอยู่ไกลหน้ามาครับมันเลยคนจากไรก็เลยดัดแปลงเป็นแนวนี้ครับบัดนี้
โอ้หมายก็ว่ายามกลางคืนนี่
ยายบ่ได้นอนครับนี่
มันเสียงดัง
แม่น
สรุปเราข้วยเหล็กเสียงดังครับพี่น้องครับนี่
ครับ ยายอยู่เฮียนอยู่ไกลเลย
โอ้นี่อยู่นี่เฮียนอยู่ใกล้นี่ครับพี่น้องครับคันสมมุติว่าใส่ข้วยเหล็กวืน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 นี่
นี่ดังแน่นอน
ยามกลางคืนนี่มันสิดังเนาะ
ครับ
ก็เลยใส่ใด
แม่นครับ
แต่ว่ายามกลางเว้นนี่อิสระเลย
ครับ
โอ้นี่คือวิธีการเนาะ
ยามเมื่อคืนนี่มันสิผมสูบทดลองเบิ่งนี่3 มื้อ 3 คืนนี่มันสิแค่650กว่าบาท ใส่ได้
หมายถึงว่าค่าไฟเจ้า
แม่นครับ
เออ
วันนี้เขามาใส่ขั้วเหล็กบัด
อืม
มื้อนึงเขาเตรียมเต็มถังนี่
เออ
ถังหนึงนี่สิบ่200อยู่บ่
เออ
เบิดเกลี้ยง
สรุปแล้วไอ้แหนกำลังสื่อสารว่า ระหว่างใด
ครับ
กับน้ำมันของข้วยเหล็กนี่อันใดประหยัดกว่ากัน
น้ำมัน แม่น แม่นครับก็ว่าใดพุ่นละประหยัดกว่า
ใดประหยัดกว่าคือค่าไฟประหยัดกว่าวันเถาะ
ครับแม่น แม่น
เออ การขึ้นของน้ำเป็นจังไดเนี่ย
ก็ซ้ำกันครับน้ำ
สำคัญวันเถาะ ครับครับ
ระบบซ้ำกันอยู่
เออเอาบัดนี้พอจะปั่นแบบนี้พอจะใดแบบนี้ปั๊บนี่น้ำเป็นจั่งใดเนี่ยบัดนี้
ออกไปครับพี่ ลง
ใส่ล่ะ
นี่ครับออกมาอีกเลย
พอจะ
มันสิเป็นยำเบ้ง
ครับพี่น้องนี่ครับพอจะขึ้นปั๊บเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครับมาบัดนี้
ลงในหน้า
ทอป๊าดทอบักนี้หลังจากนั้นเป็นจั่งใดนี่
ลงวีครับลงไปเลย
โอ้บาดที่นี่ลงไปนี่เลย
สายยาวไปเลย
บุ้ยครับพี่น้องครับ งูใหญ่ไปทั้งผุนเลยครับพี่น้องครับบาดนี้
สายยาวไปเลย
ป๊าดพุ่นพุ่นลงให้หน้าพุ่นครับพี่น้องครับ เอาผมนึกว่าเจ้าใส่น้ำซี่ไหม
บ่ครับบ่ผมทดลองมาทดลองได้2 ปีมานี่แล้วครับ
เออ
ทดลองสูบลองเบิ่งเฮ็ดลองเบิ่ง
เออ
ได้ผลก็เลยบ่น้ำซีน้ำผล
เต้ก็เลยบ่ได้เอาน้ำซี่เลยเอาก็ดีตัว
แม่นครับแม่น ครับ
ก็สั่นน่ะ
ต้อง2 ปีนี้แหละ
เอาแสดงว่าแต่ก่อนจะมีปัญหาเรื่องน้ำแม่นบ่
แม่นครับมันเฮาถ่ายน้ำยากมัน ล็อกคิวเขาอย่างที่จะได้
มันท่าบ่ไหวเด้ลางเทื่อเออเออ
แม่นครับแม่น เลยมาทดลองจอปีกายนี่แหละ
เออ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 อันนี้อยากได้ยามใดก็ได้มันเถาะ
จอ แม่นครับจอก็บ่แพงหรอก
เออเออ เท่าใดล่ะบ่แพง
ผมจอ10,000ครับค่าจอ
เออก็บ่แพงเพราะเราว่าอีหลีมันบ่เข้มติอันเนี้ย
บ่ครับบ่ครับกินได้
อืม
ของผม กินได้สบายเลย
อืมอืม โอ
เพราะว่าสร้างเพิ่นซิมให้พร้อมไหม
้ครับ เต้
ครับ
โอ้ได้การได้การนะครับเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับครบถ้วนนะครับสำหรับมื้อนี้เนาะ
ครับ
มาเยี่ยมยามถามข่าวไอ้แหนนะครับพิกัดนี่อยู่บ้านโนนตาลตำบลมะขามอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ ขอบพระคุณไอ้แหนได้หลายครับผมครับผมครับท้ายสุดคลิปครับพี่น้องครับอุ้ยเป็นตะสอนให้ครับ สำหรับพืชผักสวนครัวเพิ่นเนาะเบิ่งแน่ บักฮุงปาดนะครับดกคักเป็นตะนายนะครับเนาะ เบิ่งแน่สองต้นนี่ครับเบิ่งครับ และนอกจากนั้นครับพี่น้องครับนี่ผักมีซีใบเพิ่นนะครับอยู่ข้างคู่สานี่เนาะ นี่โอ้ยนี่ครับนี่ ผักซี่ ผักหอมบัวนะครับผักกาดหินนะครับ ผักกาดซอย นี่ครับพี่น้องครับหลายสิ่งหลายอย่างเนาะอุ้ยยอดผักซี่ครับพี่น้องครับนี่ อยู่ข้างนาปรังงามเพิ่นนี่ครับเนาะ ไก่ทองคำ89ครับมื้อนี้ก็เลยมาติดตามผลนะครับ สำหรับเกษตรกรผู้ที่ใส่ไก่ทองคำ89นะครับเนาะ เอารายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็สิได้มาติดตามนะครับ สำหรับผลงานนะครับอยู่พิกัดอยู่หม่องนี้นะครับบ้านโนนตาลตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ ครับท้ายสุดคลิปสำหรับวันนี้ครับฝากกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรเด้อนะครับในการกดไลค์ในการกดแชร์ในการกดติดตามนะครับ ท่านใดที่กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้เด้อนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพ่อพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมอุ้ยงามคักปันยังครับพี่น้องครับนี่ครับ